ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมา แพ็คนะครับพัสดุนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลในไก่เจดีย์นะครับปั้มไม้หน้ากากทองเหลืองนะครับให้พี่ๆหรือสมาชิกนะครับได้ชมนะครับนี่ครับ ปั้มไม้สักหน้ากากทองเหลืองนะครับสวยเลยนะครับนี่ครับ แท้แน่นอนนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาทำการแพ็คกันเลยนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ต่อให้นะครับพระเนี่ยจะมีตลับยังไงเราก็ต้อง แพ็คใส่ แผ่นกันกระแทกนะครับ อันนี้นะครับได้มาแล้วนะครับ วันนี้จะส่งไป ที่ ส่งไปที่ แขวงสามเสนนะครับเขตมีนบุรีนะครับกทมนะ นี่ครับ ทีนี้มาแพ็คกล่องกันนะครับ นี่นะครับ วางพระไว้ตรงกลางนะครับ ติดสกอตเทปลงไป นี่ครับไม่มีหลุดแน่นอนนะครับติดแน่นนะครับ แล้วก็ปิดฝากล่อง มีรอยผูกเชือกนิดนึงนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมนี่ปกติจะอยู่นครนะ ตอนนี้มาอยู่ที่สุราษฎร์นะครับ ก็เลยจะหน้าศอก จาก ที่อยู่สุราษฎร์นะ ก็ยินดีกับคนที่นำ พระไปบูชาด้วยนะครับ ก็มีถูกหวยบ้างนะครับ หรือว่า มีเงินเข้ามามากมายนะครับ เช่าจากผมไปนี่ นะครับ ของแท้นะครับ บารมีเนี่ย พุทธคุณนี่ ล้นเหลือแน่นอนนะครับ พันรอบๆไปเลยครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แน่น กระทัดรัดนะครับ ไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะครับ เนี่ย ก็เขียนชื่อเบอร์โทรนะครับ ให้เรียบร้อยของ เจ้าของนะครับนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้ของแท้นะครับจากผมไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในวิดีโอหรือคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคนที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ สามารถแอดไลน์หรือเบอร์โทรมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ